เคยมีสักครั้งไหมที่นั่งนิ่งเงียบแล้วจู่ๆก็มีคำถามลอยขึ้นมาในใจว่า ทำไมชีวิตจึงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ทำไมความสุขที่เฝ้าตามหาเหมือนอยู่ไกลออกไปทุกที หรือแม้แต่ในวันที่ดูเหมือนทุกอย่างจะดีก็ยังมีบางอย่างข้างในที่รู้สึกว่างเปล่า หากคำถามเหล่านี้เคยผุดขึ้นในใจ ก็อาจเป็นสัญญาณว่าเริ่มมองเห็นปลายทางของการเข้าใจตัวเอง และที่สำคัญ อาจกำลังเดินเข้าใกล้คำสอนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเพียงให้เชื่อ แต่ทรงชี้ทางให้เห็นว่าทุกข์เกิดอย่างไรดับอย่างไร และเส้นทางที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์นั้นเป็นอย่างไร สิ่งนี้เรียบง่ายนักแต่ลึกซึ้งยิ่งนัก คำสอนนี้คืออริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐที่เปรียบได้กับแผนที่ของจิตใจ เมื่อรู้ทิศรู้ทางความสับสนก็คลี่คลาย ลองเปิดใจรับฟังด้วยความสงบ ให้แต่ละถ้อยคำค่อยๆละลายเข้าไปในความรู้สึก เปรียบเหมือนฝนบางเบาที่ซึมลงสู่ดิน ไม่ต้องเร่งเข้าใจ ไม่ต้องพยายามเชื่อ เพียงแค่อยู่กับมันอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องแสร้งทำเป็นเข้มแข็ง ไม่ต้องปิดบังความรู้สึกที่อ่อนล้า เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเริ่มต้นจากการเผชิญหน้ากับความทุกข์ พระองค์เห็นการเกิดแก่เจ็บตาย เห็นความพลัดพรากความไม่สมหวังความเสื่อมสลาย และไม่หันหน้าหนีแต่ตั้งคำถามว่า ทำไมชีวิตจึงเป็นเช่นนี้ และมีหนทางใดที่ไม่ต้องเวียนกลับมาทุกข์เช่นเดิมอีก คำตอบคือ เพราะความทุกข์คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องจมอยู่กับมันตลอดไป ลองมองทุกข์เหมือนเมล็ดฝุ่นในตา เจ็บแสบ แต่ก็เป็นสัญญาณว่าบางอย่างเข้าไปในที่ที่ไม่ควรอยู่ เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุก็สามารถหยิบมันออกมาได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงชี้ให้เห็นว่า ชีวิตมีแต่ทุกข์ แต่ทรงชี้ว่าทุกข์นั้นมีเหตุมีที่มา และที่สำคัญมีทางออก ลองสังเกตดูให้ดี ความทุกข์ที่รู้สึกไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกล้วนๆ แต่อยู่ที่ใจตีความสิ่งนั้นอย่างไร ฝนตกอาจทำให้บางคนหงุดหงิด เพราะทำให้รถติดทำให้เปียก แต่สำหรับอีกคนฝนคือความเย็นชุ่มฉ่ำ คือเสียงที่กล่อมให้หลับสบาย สิ่งเดียวกันแต่ใจที่รับรู้ไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เหตุแห่งทุกข์คือความอยากที่ไม่รู้จบ อยากให้ได้อยากให้เป็นอยากให้ไม่เป็น ความอยากนั้นเปรียบเสมือนไฟ ยิ่งเติมยิ่งลุก ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกข์จึงไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เริ่มจากใจที่ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิด ถ้าไม่เข้าใจจุดนี้ก็จะพยายามเปลี่ยนโลก โดยลืมไปว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่ควรเปลี่ยนคือใจ ลองนึกถึงอาการหิว เมื่อหิวความรู้สึกนั้นเร้าใจ รุนแรง แต่เมื่อได้กินอิ่มความหิวนั้นก็ดับไป ทุกข์ก็เช่นกัน เมื่อรู้จักเหตุแห่งทุกข์ และค่อยๆปล่อยเหตุเหล่านั้น ความทุกข์ก็จะค่อยๆเบาบางลงเอง การดับทุกข์ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการรู้เท่าทันต้นตอ และไม่เติมเชื้อไฟให้มันต่อไป คนที่เคยเจ็บจากความรักอาจคิดว่าโลกไม่ยุติธรรม แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อใจเริ่มเข้าใจความเปลี่ยนแปลง ความเจ็บนั้นก็ค่อยๆจางลง เหมือนแผลที่แม้ไม่หายสนิท แต่ก็ไม่เจ็บเหมือนเดิม การดับทุกข์จึงเป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะวาง ไม่ใช่การลืม แต่คือการเข้าใจ จนไม่ต้องยึดถืออีกต่อไป พระพุทธเจ้าทรงค้นพบทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปทางกามสุขหรือทรมานตน แต่เป็นทางที่พอดีมีสติมีปัญญา ทางนี้เรียกว่ามรรคมีองค์แปด เปรียบเสมือนเส้นทางที่ราบเรียบแต่มั่นคง หากเดินไปด้วยความตั้งใจก็ย่อมพาไปสู่ความพ้นทุกข์ เริ่มจากความเห็นที่ถูกต้อง เห็นว่าโลกไม่เที่ยงเห็นว่าใจแปรเปลี่ยนได้ แล้วจึงตั้งเจตนาที่จะไม่เบียดเบียน ไม่พูดร้ายไม่ทำร้ายไม่ดำรงชีพด้วยวิธีผิด การปฏิบัติไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่มีหัวใจ การฟังอย่างมีสติการพูดอย่างมีเมตตา การคิดอย่างมีเหตุผลการดำเนินชีวิตด้วยความรู้ตัว ทั้งหมดนี้คือธรรมะในชีวิตจริง ไม่ต้องรอให้ว่างไม่ต้องรอไปปฏิบัติธรรม เพราะทุกช่วงของชีวิตคือสนามแห่งการรู้แจ้ง เวลาขับรถแล้วมีคนแทรกหน้า ขณะนั้นสามารถเจริญเมตตาได้ เวลางานผิดพลาดสามารถฝึกความอดทนได้ เวลาถูกตำหนิสามารถฝึกไม่ยึดอัตตาได้ ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือในบทสวด แต่แฝงอยู่ในเสียงลมหายใจ ในการเลือกว่าจะตอบโต้หรือเงียบ ในการเลือกจะโกรธหรือให้อภัย ธรรมะคือศิลปะของการมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ให้หลุดพ้นในทันที แต่ให้ทุกย่างก้าวมีความรู้ตัว มีการเรียนรู้และมีความเบาสบายเพิ่มขึ้น ไม่มีใครสามารถควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้หมด แต่ทุกคนควบคุมวิธีมองได้ ทุกความเจ็บปวดอาจกลายเป็นครู ทุกความผิดหวังอาจกลายเป็นบทเรียน หากมองให้เห็นว่าทุกข์คือของจริง แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกไว้ตลอดไป ธรรมะไม่สอนให้หลบหนี แต่สอนให้กล้าสบตากับความจริง เมื่อกล้ามองเห็นทุกข์จนทะลุ ความเข้าใจก็จะเบ่งบาน แม้พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้ แต่พระองค์ไม่สามารถนำใครหลุดพ้นได้โดยตรง เพียงชี้ทางเท่านั้น ส่วนการเดินเป็นหน้าที่ของแต่ละคน เหมือนคนบอกทางไปยอดเขา ต่อให้บอกชัดเจนเพียงใด หากไม่ยอมก้าวเดินก็ไม่มีวันถึง การฟังธรรมจึงเปรียบเสมือนการหยุดนิ่งเพื่อหาทิศ แต่หลังจากนั้นต้องออกเดิน แม้จะช้า แม้จะสะดุด แต่หากเดินไปเรื่อยๆก็ย่อมใกล้เป้าหมายมากขึ้นเสมอ บางคนเฝ้าอธิษฐานให้ปัญหาหายไป บางคนเฝ้ารอความสุขในอนาคต แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น แค่เปลี่ยนวิธีมองก็เปลี่ยนชีวิตได้ทันที เปรียบเหมือนห้องที่มืด ไม่ต้องไล่ความมืดออกไป แค่เปิดไฟ ความมืดก็หายไปเอง การรู้ทุกข์เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ ดับเหตุแห่งทุกข์และเดินตามทางแห่งความพ้นทุกข์ คือการเปิดไฟให้ใจ ไม่ใช่ด้วยศรัทธาเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยการเห็นเองชัดเองค่อยๆสว่างเอง เมื่อใจเริ่มหยุดไหลไปกับความอยาก เริ่มฟังเสียงของตัวเอง เริ่มอยู่กับสิ่งที่เป็นโดยไม่ผลักไสหรือไขว่คว้า ก็จะเริ่มเข้าใจว่าทุกข์ไม่ได้น่ากลัว และความสุขแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปตามหา มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในใจที่ไม่ดิ้นรน ใจที่รู้ทัน ใจที่วางได้ และเมื่อถึงจุดนั้น แม้โลกยังวุ่นวาย แต่ใจจะนิ่งและเบาสบายอย่างน่าอัศจรรย์ หลายคนคิดว่าธรรมะคือเรื่องลึกซึ้งไกลตัว เป็นของสงวนไว้สำหรับผู้บวชหรือคนที่ตัดขาดจากโลก แต่แท้จริงแล้วธรรมะเป็นเหมือนลมหายใจ ไม่มีวันอยู่ไกลจากชีวิตประจำวัน เพียงแต่คนส่วนมากมองข้าม เพราะมักเฝ้าหาสิ่งพิเศษที่อยู่ไกลตัว พระพุทธเจ้าตรัสสู้ ความจริงอันแสนธรรมดา ความจริงที่ทุกคนมีโอกาสเข้าใจได้ หากหันกลับมาดูจิตใจของตนเองอย่างสงบ ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องจำ แค่เฝ้าดูและเรียนรู้ ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องศักดิ์สิทธิ์เหนือฟ้า แต่เป็นแสงสว่างที่เริ่มต้นได้ในหัวใจของคนธรรมดา ทุกคนมีสิทธิ์จะเข้าถึง หากตั้งใจฟังเสียงภายในให้ชัดพอ เมื่อรู้สึกโกรธมักจะพูดว่าเราโกรธ เมื่อเสียใจมักจะคิดว่าเราทุกข์ แต่จริงหรือที่ความรู้สึกเหล่านั้นคือตัวตน ลองนั่งนิ่งๆแล้วดูความโกรธเกิดขึ้น จะเห็นว่ามันเหมือนคลื่น มาแรงแล้วก็ค่อยๆจางลง ไม่มีความโกรธใดอยู่ได้นาน ไม่มีความเสียใจใดที่ไม่เคยจางหาย ถ้าเฝ้ามองอย่างไม่เข้าไปยึด จะเริ่มเห็นว่าความรู้สึกเกิดแล้วดับ ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดไว้เป็นเรา การเข้าใจจุดนี้ เหมือนกับการปล่อยมือจากถุงที่เต็มไปด้วยไฟ จากเดิมที่เคยกำไว้แน่นด้วยความไม่รู้ พอรู้ว่าไฟร้อนก็เริ่มวาง ใจที่ไม่ยึดติดกับความรู้สึก ย่อมเบากว่าใจที่เฝ้าห่วงทุกอย่างไว้เป็นของตัว บางครั้งแค่การเฝ้าดูต้นไม้โตอย่างเงียบๆ ก็อาจให้ปัญญาลึกกว่าการฟังธรรมเป็นร้อยประโยค เพราะธรรมะไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือการเห็นด้วยใจ การเปลี่ยนภายใน ที่บางครั้งเงียบสงัดกว่าความคิดเสียอีก เหมือนดวงจันทร์ที่ส่องแสงโดยไม่พูด แต่ใครได้มองก็รู้สึกสงบ ธรรมะก็เช่นนั้น เมื่อเข้าใจแล้ว คำพูดก็ไม่จำเป็นอีก ไม่มีใครหนีพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย ไม่มีใครมีชีวิตที่ไม่มีการสูญเสีย แต่คนที่เข้าใจธรรมะ คือคนที่เผชิญกับสิ่งเหล่านั้นอย่างรู้เท่าทัน เมื่อมีความทุกข์ก็ไม่รีบผลักไส เมื่อมีความสุขก็ไม่รีบยึดไว้ อยู่กับสิ่งที่เป็นอย่างอ่อนโยน ด้วยใจที่รู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความเข้าใจนี้ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือการมองโลกด้วยใจที่วางลง วางอย่างรู้วางอย่างเข้าใจไม่ใช่หนีหรือหลีกเลี่ยง โลกภายนอกมักสอนให้ไขว่คว้า มีมากคือดีได้มากคือสุข แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าความสุขแท้จริง ไม่ได้มาจากการมีแต่มาจากการพอดี กินพอดีจึงไม่หนักท้อง นอนพอดีจึงไม่ง่วงงุน รักพอดีจึงไม่เป็นทุกข์ พูดพอดีจึงไม่เบียดเบียนใคร ความพอดีไม่ใช่การขาด แต่คือความเต็มที่ที่ไม่ล้น คือการรู้จักขอบเขตของความสุข และไม่เติมสิ่งเกินจำเป็น ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อ แต่คือชีวิตที่มีพื้นที่ให้ใจได้หายใจอย่างแท้จริง ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในคืนเดียว เพียงแค่เริ่มจากจุดเล็กๆที่ทำได้ ฝึกฟังด้วยใจ ฝึกพูดด้วยเมตตา ฝึกเฝ้าดูความคิดอย่างรู้ทัน ทุกอย่างนี้เป็นทางสายกลางในชีวิตจริง ทุกย่างก้าวบนทางธรรมะ ไม่ได้วัดที่ความเร็ว แต่ที่ความมั่นคงแม้จะก้าวช้า แต่ถ้าก้าวทุกวันก็ไม่มีวันหลงทาง พระพุทธเจ้าทรงเดินทางหลายปีก่อนจะพบแสงสว่าง หากแม้พระองค์ยังต้องอาศัยความเพียร เราทุกคนก็ควรให้เวลากับตัวเองด้วยความเมตตา ในวันที่ใจสั่นไหวความคิดวุ่นวาย อารมณ์ไหลไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งเดียวที่ประคองไว้ได้คือสติ สติไม่ใช่การบังคับใจให้หยุดคิด แต่คือการรู้ตัวในขณะที่คิด รู้ว่ากำลังโกรธ รู้ว่ากำลังเศร้า แค่รู้ก็พอ เหมือนแสงเทียนที่แม้จะริบหรี่ แต่ก็ยังสว่างกว่าความมืด หากรักษาแสงเทียนนี้ไว้ได้ แม้กลางพายุใจก็ยังไม่มืดสนิท งานยังเหมือนเดิม คนรอบข้างยังเหมือนเดิม สถานการณ์ยังไม่ต่างจากเมื่อวาน แต่เมื่อใจเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ เมื่อเริ่มรู้ว่าอะไรควรยึดอะไรควรวาง โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนไปในความรู้สึก ทุกอย่างอาจยังวุ่นวาย แต่ใจไม่วุ่นวายตาม ทุกอย่างอาจยังไม่แน่นอน แต่ใจมั่นคงกว่าที่เคยเป็น เพราะธรรมะไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก เปลี่ยนจากการดิ้นรน มาเป็นการอยู่กับสิ่งที่เป็น หากเดินทางมาถึงตรงนี้ และบางสิ่งบางอย่างในใจเริ่มอ่อนโยนขึ้น เริ่มสงบขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณของการเริ่มตื่น ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทันที แค่เริ่มเห็นว่าทุกข์คือครู ธรรมะคือแสงสว่าง และใจนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จากข้างใน ในทุกเช้าในทุกคำพูดในทุกความคิด คือโอกาสใหม่ของการดำเนินไปบนเส้นทางแห่งอริยสัจ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องเปรียบเทียบ เพียงแค่ก้าวในแต่ละวันด้วยความรู้ตัว เพราะการเข้าใจทุกข์และเห็นทางดับทุกข์ คือของขวัญที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ให้กับโลก เป็นของขวัญที่ไม่มีวันเก่า และรอให้ทุกคนเปิดออกเสมอ คนส่วนใหญ่อยากพ้นทุกข์โดยไม่อยากเห็นทุกข์ อยากสบายโดยไม่อยากเผชิญหน้า แต่นั่นกลับทำให้ทุกข์ยิ่งฝังลึก เหมือนคนป่วยที่ไม่กล้าตรวจร่างกาย ยิ่งหลีกหนีก็ยิ่งไม่รู้ต้นตอ และเมื่อไม่รู้เหตุแห่งโรคก็ไม่มีทางรักษาให้หาย พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบอกให้กลัวทุกข์ แต่ให้เปิดตามองดูมันอย่างไม่หลบตา ให้เฝ้าดูความไม่พอใจความหงุดหงิดความอิจฉา โดยไม่ต้องรีบแก้ไม่ต้องรีบเปลี่ยน แค่ดูและเรียนรู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรและจางลงอย่างไร การมองทุกอย่างตรงไปตรงมา คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจ และการเข้าใจอย่างแท้จริง ก็คือการคลายตัวจากพันธนาการที่มองไม่เห็น ทุกส่วนมากไม่ได้หนักเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หนักเพราะความยึดไว้ไม่ยอมปล่อย ลองนึกถึงการถือแก้วน้ำไว้กลางอากาศ น้ำหนักแก้วอาจไม่ถึงครึ่งกิโล แต่ถ้าถือไว้ตลอดวัน แขนก็ล้า ยิ่งถือข้ามคืนก็ยิ่งทรมาน ความรู้สึกก็เช่นกัน เจ็บเล็กน้อย หากวางได้ก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้ายึดไว้ทุกวันพูดถึงทุกครั้ง มันก็กลายเป็นความทุกข์ที่ฝังลึก พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักวาง ไม่ใช่ปล่อยอย่างไม่รับผิดชอบ แต่ปล่อยด้วยความเข้าใจ ปล่อยอย่างคนที่รู้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องแบกต่อไป ใจที่ปล่อยเป็นเบา ใจที่ไม่ยึดสงบ แม้สิ่งรอบตัวจะเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกภายในจะต่างไปอย่างสิ้นเชิง ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ มักเข้าใจว่าความสุขอยู่ที่การได้ตามใจ ได้สิ่งที่ต้องการได้ยอมรับได้มีชื่อเสียง แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความสุขจริงไม่ขึ้นกับการได้ แต่ขึ้นกับการรู้จักพอ เมื่อใจไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่งไม่ต้องตามใคร ความสุขจะไม่ต้องรอ เหมือนดอกไม้ในป่า ไม่ต้องสวยกว่าใคร แต่ก็พลิบานได้เต็มที่ในที่ของมัน ใจที่เข้าใจตนเอง ใจที่รู้ว่าอะไรคือความพอดี จะเป็นใจที่เปล่งแสงอย่างงดงาม ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องไขว่คว้า แต่เต็มเปี่ยมด้วยความมั่นคงจากภายใน สติไม่ใช่สิ่งสูงส่งสำหรับคนที่นั่งสมาธิเท่านั้น แต่คือเครื่องมือของชีวิต ใช้ได้ทุกวันทุกเวลา การรู้ตัวขณะล้างจาน รู้ตัวขณะพูดกับผู้อื่น รู้ตัวเมื่อโกรธ รู้ตัวเมื่อเผลอ คือการฝึกสติในชีวิตจริง เมื่อมีสติความคิดจะไม่ไหลตามอารมณ์ เมื่อมีสติการกระทำจะไม่หลุดไปจากความเมตตา เมื่อมีสติชีวิตจะมั่นคงเหมือนเรือที่มีหางเสือ และเมื่อความมั่นคงเกิดขึ้นในใจ แม้คลื่นนอกจะแรงก็ไม่ทำให้เรือล่ม ธรรมะไม่ได้สอนให้เป็นคนดีที่สุด แต่สอนให้เห็นความไม่สมบูรณ์แบบอย่างเข้าใจ เมื่อเข้าใจจุดบกพร่องของตน จะไม่ตีตนไม่ตำหนิตน แต่จะเริ่มเรียนรู้จากมัน และค่อยๆขัดเกลา เหมือนหินที่หยาบ แต่เมื่อลูบไปเรื่อยๆด้วยสติกับเมตตา มันจะค่อยๆละเอียดขึ้น ไม่ใช่เพราะมันเปลี่ยนทันที แต่เพราะเราไม่ละทิ้งการลูบ คนที่เข้าใจธรรมะ ไม่ใช่คนไม่มีข้อผิดพลาด แต่คือคนที่พร้อมเรียนรู้จากทุกความผิดพลาด โดยไม่เกลียดตัวเองและไม่หยุดพัฒนา ธรรมะไม่ได้สอนให้ไร้ความรู้สึก ไม่สอนให้เป็นหุ่นยนต์ แต่สอนให้รู้เท่าทันความรู้สึกโดยไม่เป็นทาสของมัน เมื่อเศร้าให้รู้ว่าเศร้า เมื่อดีใจให้รู้ว่าดีใจ แค่รู้ไม่ต้องบังคับไม่ต้องเปลี่ยน การยอมให้ใจรู้สึก โดยไม่หลงไปกับมัน คืออิสรภาพที่แท้จริง เหมือนนั่งริมแม่น้ำ เห็นน้ำไหลผ่าน แต่ไม่ต้องกระโจนลงไปในกระแสน้ำ เพียงแค่นั่งดูใจก็ไม่เปียก ทุกข์เป็นของจริง สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ก็อยู่ในใจนี้ นิโรธหรือความดับทุกข์ก็เริ่มต้นได้ที่นี่ และมรรคหรือเส้นทางพ้นทุกข์ก็ปรากฏขึ้นทุกครั้งที่รู้สึกตัว เส้นทางนี้ไม่ต้องเดินให้ไกล ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์ แต่เริ่มจากก้าวเล็กๆที่ทำได้ วันนี้ทำสิ่งเดียวด้วยสติ พรุ่งนี้ฟังคนอื่นด้วยเมตตา วันต่อไปคิดช้าลงสักนิดก่อนพูด ก้าวเหล่านี้คือทางสายกลางที่นำไปสู่ความสงบ ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นทางที่มั่นคง และเมื่อเดินไปเรื่อยๆ แม้ไม่รู้ปลายทาง แต่ใจก็เปลี่ยนแปลงไปทุกย่างก้าว ไม่จำเป็นต้องหลุดพ้นจากโลก แต่ต้องหลุดจากการหลงในสิ่งที่แปรเปลี่ยน เมื่อใจเห็นว่าความสุขความทุกข์ ล้วนเป็นสิ่งมาแล้วไป เมื่อไม่หลงยึดว่าอะไรเป็นของเรา ไม่หลงว่าตัวตนนี้ถาวร ใจก็จะเบาขึ้นเบาขึ้น เหมือนคนแบกของไว้ทั้งชีวิต แต่วันนี้วางได้แล้ว แม้ร่างกายยังอยู่ แต่ใจเริ่มเบา แม้โลกยังเหมือนเดิม แต่รู้ทันไม่หลงไม่ดิ้นรน นี่คือความอิสระที่แท้จริง ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ แต่เริ่มได้จากใจที่ตื่นขึ้นวันนี้ เมื่อยังไม่เข้าใจธรรมะ คนมักต่อสู้กับทุกสิ่ง โกรธเมื่อสิ่งไม่เป็นดังใจ เสียใจเมื่อไม่ได้อย่างที่ต้องการ ตื่นตระหนกกับทุกการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเริ่มเห็นความจริงของชีวิต ความจริงที่ทุกอย่างล้วนแปรเปลี่ยน ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ใจจะค่อยๆคลายจากความแข็งกระด้าง กลายเป็นใจที่อ่อนโยน อ่อนโยนกับผู้อื่น เพราะเข้าใจว่าเขาก็ทุกข์เช่นกัน อ่อนโยนกับตัวเอง เพราะรู้ว่าตนเองก็ยังฝึกฝนอยู่ อ่อนโยนกับชีวิต เพราะเห็นว่าไม่มีอะไรยั่งยืน ไม่มีอะไรที่ควรยึดไว้แน่น ใจที่อ่อนโยนไม่ใช่ใจที่อ่อนแอ แต่คือใจที่แข็งแกร่งพอจะวางได้ แข็งแกร่งพอที่จะไม่เอาความโกรธเป็นคำตอบ แข็งแกร่งพอจะให้อภัยแม้ไม่มีคำขอโทษ บางคนอาจคิดว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้ว คือการไม่ยอมให้ใจของตนจมอยู่กับความเจ็บอีกต่อไป ความโกรธเป็นเหมือนน้ำกรด เผาไหม้ใจผู้ถือมากกว่าผู้ถูกโกรธ การให้อภัยจึงเปรียบเหมือนการเทน้ำสะอาดลงไป ให้ความขุ่นมัวค่อยๆเจือจาง ไม่ใช่เพราะผู้ที่เรายกโทษให้สมควรได้รับ แต่เพราะใจเราเองสมควรได้รับความสงบ พระพุทธเจ้าไม่ทรงใช้ความเกลียดชังตอบความเกลียดชัง แต่ทรงใช้ความกรุณาความเข้าใจ สลายความรุนแรงด้วยความอ่อนโยน เมื่อใจเริ่มเข้าใจวิธีนี้ จะไม่เสียเวลาเกลียดใครนาน เพราะรู้ว่าความเกลียดเป็นภาระที่ไม่มีประโยชน์ บางครั้งสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ ไม่ใช่โลกไม่ใช่ผู้คน แต่เป็นใจที่ยังไม่ยอมวาง เหมือนคนเดินถือของหนักไปทั้งวัน บางครั้งไม่ได้มีใครบังคับให้แบก แต่เพราะลืมว่าตัวเองมีสิทธิ์จะวางได้ พระพุทธเจ้าไม่สอนให้หลีกหนีชีวิต แต่สอนให้เห็นว่าแม้อยู่ในโลก ก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ไปกับมัน เมื่อรู้ว่าอะไรควรแบกอะไรควรวาง ก็จะเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ และวางสิ่งที่ฉุดรั้งออกไปอย่างเข้าใจ นั่นคือจุดเริ่มของอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การบินหนีปัญหา แต่คือการวางใจให้เบาจนแม้อยู่ท่ามกลางปัญหาก็ไม่จมลงไปกับมัน ใครจะพูดอย่างไรใครจะทำอย่างไร ไม่อาจควบคุมได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร นี่คืออำนาจที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ใช่การควบคุมโลก แต่คือการควบคุมภายในตนเอง คนที่มีปัญญา จึงไม่เสียเวลาเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ แต่ใช้พลังทั้งหมด เปลี่ยนวิธีมองและวางใจให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อใจมั่นคง ทุกสิ่งภายนอกก็ไม่มีอำนาจทำให้ทุกข์ได้เท่าเดิมอีกต่อไป อดีตคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันคือช่วงเดียวที่เรามีอำนาจเต็มที่ หากใจยังวงเวียนกับอดีต หรือกังวลกับอนาคต ก็จะพลาดช่วงเวลาสำคัญที่สุด ทุกความสุขทุกการดับทุกข์ ล้วนเกิดขึ้นในปัจจุบัน ในลมหายใจเข้าและออก ในก้าวเดินที่รู้ตัว ในคำพูดที่มีเมตตา การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การละทิ้งอดีตหรืออนาคต แต่คือการใส่ใจกับสิ่งที่ทำได้ณเวลานี้ ให้ดีที่สุดด้วยใจที่ตื่นและไม่หลง คนมักกลัวคำว่าว่าง กลัวจะไม่มีค่าไม่มีคนสนใจ แต่แท้จริงแล้วความว่างเปล่า คือพื้นที่ที่พร้อมรับสิ่งใหม่ เมื่อใจไม่อัดแน่นด้วยความอยาก ไม่เต็มไปด้วยเงื่อนไข ก็จะมีพื้นที่ให้ความสงบความชัดความเข้าใจได้เกิดขึ้น เหมือนห้องที่ว่าง เมื่อไม่มีของรก ก็สามารถเติมสิ่งที่มีประโยชน์ลงไปได้ ความว่างของใจจึงไม่ใช่ความไร้ค่า แต่คือความพร้อมที่จะรับรู้ทุกอย่างอย่างแจ่มชัด อย่างที่เป็นโดยไม่ต้องแต่งเติม แม้แต่ร่างกายที่ใช้อยู่ วันหนึ่งก็ต้องคืนกลับสู่ดิน ไม่มีสมบัติใดที่ถือไว้ได้ตลอด ไม่มีชื่อเสียงใดที่อยู่คงที่ ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่ไม่เปลี่ยน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ จะเริ่มเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งเป็นเพียงของชั่วคราว มาให้ใช้มาให้เรียนรู้ ไม่ได้มาให้ยึดเป็นของเรา และเมื่อไม่ยึด ใจก็เป็นอิสระจากการกลัวสูญเสีย เพราะรู้ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราตั้งแต่แรก คนมักทุกข์เพราะอยากให้ทุกอย่างแน่นอน แต่โลกไม่เคยรับประกันอะไร ฤดูเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แต่หากใจเข้าใจในความไม่แน่นอน ก็จะเปลี่ยนความไม่แน่นอนให้เป็นเครื่องเตือนสติ ให้เห็นคุณค่าในทุกขณะ ให้กล้าใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท และเมื่อไม่ประมาท ใจก็ไม่ผลัดวันไม่ประมาทต่อคำพูดการกระทำและการคิด นี่เองคือการใช้ชีวิตอย่างมีธรรมะ แม้โลกจะเปลี่ยน แต่ใจไม่หวั่นไหว